ยินดีต้อนรับผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลารองผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลาผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอข้าราชการพนักงานราชการและบุคลากรทุกท่าน สวัสดีค่ะวันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินังตั้งอยู่ที่ว่าการอำเภอกรงปินังภายในห้องสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินัง
งานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินัง เป็นหน่วยงานการศึกษาสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา ภายใต้วิสัยทัศน์ สำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินัง มุ่งส่งเสริมการจัดการศึกษาเอกชนให้มีคุณภาพ เน้นการบูรณาการร่วมกับสถานศึกษาในสังกัด ภายใต้พหุวัฒนธรรมของท้องถิ่น เชื่อมโยงการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อเสริมสร้างสันติสุข ข้อมูลบุคลากรสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินัง บริหารงานโดย
ดิฉันนางสาวนูรฮีซัม มทา ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินัง
มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่น ตามมาตรา สามแปด ค วงเล็บสอง
ผมนายมยากี ดอนิ ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาชำนาญการ
ดิฉันนางสาวเจรอฮานาเจ ดอเลาะ ตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการ ดิฉันนางสาวสิรินาถ ลีนีน ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ ดิฉันนางสาวพาตียะ ดอเลาะ นักวิชาการศึกษาชำนาญการ
มีพนักงานราชการ
ดิฉันนางโนรี ดอนิ ตำแหน่งพนักงานจัดกิจกรรมการศึกษา
ดิฉันนางสาวสุไซนี สาและตำแหน่งผู้ชำนาญการอิสลามศึกษา
ดิฉันนางสาววิลาวัน อินทสุข ตำแหน่งพนักงานจัดการงานทั่วไป
มีพนักงานราชการครู จำนวน สอง คน
ผมนายอนันต์เจแว ตำแหน่งพนักงานราชการครูโรงเรียนปัญญาวิทยา
ดิฉันนางสาวนาฮายาตีดาราแม่ อายี ตำแหน่งพนักงานราชการครูโรงเรียนปัญญาวิทยา
มีพนักงานจ้างเหมาบริการ จำนวน หนึ่ง คน
ผมนายสงวนศักดิ์ บรรลือพงษ์เจริญ ตำแหน่งพนักงานจ้างเหมาบริการ
ปัจจุบันมีสถานศึกษาในสังกัดทั้งสิ้น ห้าสิบ แห่ง ประกอบด้วย โรงเรียนเอกชนในระบบ จำนวน เจ็ด แห่ง โรงเรียนเอกชนนอกระบบ จำนวน สี่สิบห้า แห่ง ได้แก่ สถาบันศึกษาปอเนาะ จำนวน สิบ แห่ง และศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา จำนวน สามสิบห้า ศูนย์
การศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินังจังหวัดยะลาได้ดำเนินการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการยกระดับคุณภาพการศึกษาศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาโดยกระบวนการพัฒนาคุณภาพผู้สอนสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินังประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยแบ่งออกเป็นสองกิจกรรมดังนี้กิจกรรมที่หนึ่งการอบรมการพัฒนาทักษะและเทคนิคการจัดการเรียนการสอนการใช้สื่อสำหรับผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาในสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินังได้ดำเนินการจัดในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุม โรงเรียนยะลาวิทยาปัญญานุสรณ์อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาโดยมีนางสาวรอบิยัตมามุผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินังเป็นประธานในการเปิดโครงการในครั้งนี้โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้บริหารและผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้า คนเจ้าหน้าที่สำนักงานการศึกษาเอกชนจำนวน เก้า คนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้บริหารและผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทักษะและเทคนิคการจัดการเรียนการสอนการใช้สื่อให้ทันต่อการปฏิรูปการศึกษายุคปัจจุบัน กิจกรรมที่สองการอบรมเชิงปฏิบัติการการวัดผลและประเมินผลและการจัดทำเอกสารทางการศึกษาของศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาในสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินังโดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้บริหารและผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาจำนวน เจ็ดสิบ คนได้ดำเนินการจัดในวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมโรงเรียนบ้านกรงปินังอำเภอกรงปินังจังหวัดยะลาโดยมีนายอามีนกระแสผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์ สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา มีความรู้ความเข้าใจ การวัดผลและประเมินผลได้อย่างถูกต้องตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา สอง เพื่อให้ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาได้จัดทำและการจัดเก็บเอกสารหลักฐานทางการศึกษาได้อย่างถูกต้องและเป็นปัจจุบันผลจากการดำเนินโครงการผู้บริหารและผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาได้รับทักษะและเทคนิคการสอนในรูปแบบต่างๆ สามารถใช้สื่อให้ทันต่อการปฏิรูปการศึกษายุคปัจจุบันและสามารถวัดผลและประเมินผลการเรียนจนสามารถการจัดทำเอกสารหลักฐานทางการศึกษาโดยได้รายงานผ่านระบบได้ตามที่ได้กำหนดไว้และสามารถใช้ระบบสารสนเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยภาพรวมอยู่ในระดับดีเยี่ยม
إن شئت قلت كن فيكون.
สำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินังได้ดำเนินการจัดโครงการนิเทศติดตามการดำเนินงานศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาอำเภอกรงปินังประจำปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์หนึ่งเพื่อพัฒนาการดำเนินงานของศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาในสังกัดให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานทั้งด้านการบริหารจัดการศูนย์ตาดีกาอาคารสถานที่และวิชาการเพื่อพัฒนาศักยภาพในการบริหารงานของผู้บริหารครูผู้สอนและผู้เรียนให้มีคุณภาพโดยแบ่งออกเป็นสี่กิจกรรมดังนี้กิจกรรมที่หนึ่งประชุมคณะกรรมการโดยกลุ่มเป้าหมายคือ หนึ่ง เจ้าหน้าที่สำนักงานจำนวนสิบคนคณะกรรมการนิเทศจำนวนแปดคนรวมทั้งหมดจำนวนสิบแปด คนได้ดำเนินการจัดวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ณ ห้องประชุมอำเภอกรงปินังจังหวัดยะลากิจกรรมที่ประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานโดยกลุ่มเป้าหมายคือ หนึ่ง ผู้บริหารศูนย์ตาดีกาจำนวน สามสิบห้า คนชมรมตาดีกาอำเภอกรงปินังจำนวน สิบแปด คน เจ้าหน้าที่สำนักงานจำนวน สิบ คนรวมทั้งหมดจำนวน หกสิบสาม คนได้ดำเนินการจัดวันที่ หก มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ณ ห้องประชุมอำเภอกรงปินังจังหวัดยะลากิจกรรมที่ประชุมนิเทศติดตามและเพื่อประเมินคัดเลือกศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาดีเด่นอำเภอกรงปินังโดยให้คณะกรรมการประเมินห้าด้านได้แก่ด้านที่หนึ่งการจัดการเรียนรู้ด้านที่สองการวัดผลและประเมินผลด้านที่สามการบริหารงานบุคคลด้านที่สี่การเบิกจ่ายเงินอุดหนุน ด้านที่ห้าอื่นๆตามนโยบายโดยแบ่งออกเป็นจำนวนสี่รุ่น ดังนี้รุ่นที่หนึ่งกลุ่มเป้าหมายคือคณะกรรมการนิเทศและผู้สอนศูนย์ตาดีกาตำบลห้วยกระทิงจำนวนสามสิบหก คนได้ดำเนินการจัดวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองห้าหกเจ็ด ณ ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา รอดอตุนดีอายะตำบลห้วยกระทิงอำเภอกรงปินังจังหวัดยะลารุ่นที่กลุ่มเป้าหมายคือคณะกรรมการนิเทศและผู้สอนศูนย์ตาดีกาตำบลกรงปินังจำนวน สี่สิบสอง คนได้ดำเนินการจัดวันที่ สิบสี่ เมษายน สองห้าหกเจ็ด ณ ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกายามีอาตุลยนะตำบลกรงปินังอำเภอกรงปินังจังหวัดยะลารุ่นที่กลุ่มเป้าหมายคือคณะกรรมการนิเทศและผู้สอนศูนย์ตาดีกาตำบลปุโรงจำนวน ยี่สิบ สี่ คน ได้ดำเนินการจัดวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองห้าหกเจ็ด ณ ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิด ตาดีกา อัครวิยะ ตำบลปุรง อำเภอกรงปินัง จังหวัดยะลารุ่นที่กลุ่มเป้าหมายคือคณะกรรมการนิเทศและผู้สอนศูนย์ตาดีกา ตำบลสะเอะจำนวน สามสิบเก้า คนได้ดำเนินการจัดวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านสะเอะ ตำบลสะเอะ อำเภอกรงปินัง จังหวัดยะลารวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน กิจกรรมที่ประชุมสรุปผลและมอบรางวัลตาดีกาดีเด่นระดับอำเภอณห้องประชุมอำเภอกรงปินังโดยกลุ่มเป้าหมายคือ หนึ่ง ผู้บริหารศูนย์ตาดีกา จำนวน เจ็ดสิบ คน ตัวแทนกรรมการนิเทศจำนวน สี่ คน เจ้าหน้าที่สำนักงานจำนวน สิบ คน รวมทั้งหมดจำนวน แปดสิบสี่ คนได้ดำเนินการจัดวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ณ ห้องประชุมอำเภอกรงปินังผลการดำเนินงานจากการดำเนินการนิเทศติดตามและประเมินผลการดำเนินงานศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินังได้ดำเนินการมอบโล่รางวัลเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัลโดยออกเป็นรางวัลสี่รางวัลได้แก่รางวัลชนะเลิศได้ศูนย์ตาดีการอดอตุนดีอายะตำรวจกระทิงรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้ศูนย์ตาดีกาอีบาดูลรอมานตำบลกรงปินังรองชนะเลิศอันดัน บสองได้ศูนย์ตาดีกาดีนุนอิสลามีตำบลสะเอะรองชนะเลิศอันดับสามได้ศูนย์ตาดีการุสลามตำบลปุโรงโดยภาพรวมศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาในสังกัดได้ดำเนินการด้านการจัดการเรียนรู้โดยคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้านที่การวัดและการประเมินผลคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านที่สามการบริหารงานบุคคลคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้านที่สี่การเบิกจ่ายเงินอุดหนุนคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้านที่สองอื่นๆตามนโยบายคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมของสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอกรงปินังคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาเกิดการเรียนรู้แนวคิดใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆและได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างตาดีกาสามารถทำให้ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกามีแนวคิดใหม่ๆเพื่อนำไปพัฒนาศูนย์ตาดีกาให้อย่างประสิทธิภาพ
يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد.